รถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เลขไมล์หลักร้อยกิโลวิ่งน้อยมาก มากจริงๆนะคะ เพียงแค่ เก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น อย่าปล่อยให้รถสวยๆ หลุดมือไปนะคะ สวยเนี้ยบเหมือนใหม่กับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี Off-Road คันนี้วิ่งน้อยมากสภาพเนี่ยสวยเนี้ยบกริบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี Off-Road คันนี้ค่ะ ตัวรถนะคะเป็นปี สองพันสิบแปด และเลขไมล์วิ่งน้อยมาก น้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ปกติเนี่ยถ้าจะเห็นก็หลักพันก็ว่าน้อยแล้ว แต่ว่าคันนี้ค่ะ หลักร้อยกิโลเท่านั้นเองเพียงแค่ เก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะคะ สวยเนี้ยบแบบสุดๆเลยทุกจุดทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ด้านหน้าค่ะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้ารุ่น Off-Road เนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบ สอง ชั้นนะคะ เรียบๆ แต่ว่าคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็น diamond grille แบบนี้เลยมีความระยิบระยับวับวาวนะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมของเขาค่ะ จะเป็นสีแบบ high gloss black เป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ ให้ตัวรถค่ะมีความดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็นี่ค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ เห็นด้านหน้าแล้วนะคะ ตามสไตล์ เอส ยู วี เลยนะคะ ตัวถังเนี่ยเขาจะมีความยกสูงขึ้นนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ดีไซน์ไฟสุดโฉบเฉี่ยวดวงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ แอล อี ดี Intelligent Light System ซึ่งในหลอดไฟนี้นะคะ ก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวลูกแก้วนี้นะคะ เป็น Cornering Light ค่ะ ที่สามารถปรับเลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบสูงต่ำแบบอัตโนมัติเลยทีเดียว และล้อแม็กนะคะของเจ้าตัว Off Road ค่ะ ก็ให้มาถึง สิบเก้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ กันชนด้านหน้าก็จะเป็นตามสไตล์ของ Off Road เลยนะคะ และสำหรับตัว จี แอล ซี ค่ะ ขนาดเนี่ยเขากำลังพอเหมาะพอดีเลยนะคะ เป็นขนาดกลางๆนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านข้างเขาก็จะมาพร้อมกับ side running board แบบนี้นะคะ เหมาะกับผู้หญิงหรือว่าเด็กนะคะ ตัวเล็กๆก็สามารถใช้ตรงนี้ค่ะ ปีนเหยียบขึ้นรถไปนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายได้อีกค่ะ สำหรับเจ้าตัว Off Road นะคะ หลังคาของเขาค่ะ ก็อาจจะไม่ได้โค้งลาดเหมือนตัวคูเป้นะคะ แต่ว่าความอเนกประสงค์เนี่ยมีมาให้แบบเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บของหรือว่าการนั่งด้านหลังนะคะ คือพื้นที่เนี่ยยังเหลือๆเลยทีเดียว แล้วก็ไฟท้ายนะคะของเจ้าตัว จี แอล ซี เนี่ยเขาจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์แบบสวยงามนะคะ แล้วก็ให้ไฟเนี่ยส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย และจะเห็นสัญลักษณ์นะคะ ตัว จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะคะ ตัว D ก็คือตัวดีเซลนั่นเอง คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้าเลยทีเดียว และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ ส องร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสำหรับรถคันนี้เพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ และคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบนี่เลยค่ะ โฟร์เมติก ค่ะ หรือว่าขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนั่นเอง เวลาที่เราเดินทางไกลนะคะ จะขึ้นเหนือหรือว่าล่องใต้นะคะ บอกเลยว่าปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เพราะว่านี่เลยค่ะขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะด้านล่างนะคะมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ แล้วก็ด้านหลังนะคะเขาก็ยังมีระบบฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ เรากดปุ่มนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย และช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่าจุได้เยอะจริงๆนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลย หรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะ มีของที่เป็นแนวยาวนะคะ ด้านหลังของเขาค่ะ ก็สามารถพับเบาะได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ ตัวเบาะก็จะพับไปแบบนี้เลย พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ของแนวยาวนะคะ ก็ไม่ต้องห่วง เก็บได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็ยังมีแผ่นบังสัมภาระนะคะ เวลาที่เราเก็บของแบบเป็นระเบียบนะคะ เราก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะคะ คนอื่นก็จะมองไม่เห็นหรือว่าถ้าเราใส่ของเยอะๆนะคะ เราก็สามารถถอดตัวนี้ออกได้อีกด้วยนะคะ คันนี้ถือว่าคันเดียวจบตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวเลยล่ะค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจรถสวยๆคันนี้นะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ เลขไมล์หลักร้อยกิโลเท่านั้นนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ และสำหรับภายในของตัว จี แอล ซี สองห้าศูนย์ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับภายในค่ะที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวเบาะของเขาค่ะ ก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ฐานกว้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสี Espresso Brown นะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็เย็บแบบสวยงามละเอียดทุกจุดทุกรายละเอียดเลยนะคะ มาพร้อมกับสีน้ำตาลค่ะ คอนโซลกลางค่ะ ก็เป็น trim ลายไม้สีน้ำตาลเช่นกันนะคะ ให้ความหรูหราแล้วก็คลาสสิกในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือว่าคอนโซลทั้งภายนอกภายในนะคะ ต้องบอกว่าสวยเนี้ยบจริงๆ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งน้อยมากเลยนะคะ แบบแทบจะเหมือนใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันค่ะ อย่างหน้าจอนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้นะคะ ฟังวิทยุได้ผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวหน้าจอค่ะ ก็สามารถสั่งการนะคะ ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะ ใช้งานได้แบบง่ายดายสะดวกสบายเลยทีเดียว แล้วก็ Dynamic Select ค่ะ ให้มาถึง ห้า รูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณคอนโซลกลางนะคะ เขาก็จะมี Air Two Zone ค่ะ ที่สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้อีกด้วย พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงกลมสุดคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ จับง่ายถนัดมือ และด้านข้างของเมย์นะคะ เบาะคู่หน้าทั้งสองฝั่งนะคะ ก็สามารถปรับเบาะนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้องหลังแล้วก็ไฟ Ambient Light ค่ะ ที่สามารถเพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะคะ สามารถปรับได้ สาม สีเลย และสำหรับตัวนี้นะคะเป็น เอส ยู วี ขนาดกลาง มุมมองในการขับขี่นะคะ มองเห็นได้อย่างกว้างไกลค่ะ ปลอดภัยทุกเส้นทางอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหน้าเนี่ยขับแบบชิลๆนั่งสบายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และสำหรับตัว Off Road นะคะ สิ่งที่แตกต่างจากตัวคูเป้เลยก็อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวหลังคาค่ะ ถ้าเป็นตัวคูเป้นะคะ เขาจะมีความลาดเอียงนะคะทำให้พื้นที่เนี่ยเหลือเล็กน้อย แต่ว่าคันนี้ค่ะ Off Road นะคะ ได้พื้นที่แบบเต็มๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Headroom นะคะ หรือว่า Legroom เนี่ยพื้นที่เนี่ยยังเหลืออยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ สามารถนั่งได้ สาม ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าเรานั่ง สองคนค่ะ เราก็สามารถพับพนักวางแขนออกมาตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของให้เรานะคะ รวมถึงที่วางแก้วน้ำทั้งสองแก้วแบบนี้ได้อีกด้วยนะคะ ถือว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปเนี่ยตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอน และแดดเมืองไทยนะคะ แน่นอนค่ะร้อนใช่ไหมคะ นี่เราก็ยังมีม่านข้างนะคะ แต่ว่าเราจะใช้มือในการปิดแบบนี้นะคะ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายเลยละค่ะ ตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี สองพันสิบแปด และเลขไมล์วิ่งน้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเพียงแค่ เก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นสวยเนียบเหมือนใหม่แบบสุดๆเลย กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หากใครนะคะอยากลองมาชมรถนะคะ ก็สามารถมาชมรถที่โชว์รูมของเรา BENZ NK ได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ อย่าปล่อยให้รถสวยๆ หลุดมือไปนะคะ วิ่งน้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น สวยเนี้ยบเหมือนใหม่กับ GLC สองห้าศูนย์ ดี Off-Road คันนี้เลยนะคะ มาที่ BENZ NK ค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ